ทุกคนครับเราก็เจอปัญหาอีกเช่นเคยนะฮะ มาแล้วครับ ทำทำทำเออ ฮอน อันนี้เราจะเอาไปเข้าไมโครเวฟกัน ไปครับ ดูครับ สรุปว่านะครับการที่นำอาหารจาก youtuber มาแล้วก็มาทำตามปรากฏว่านะฮะหน้าตาที่ออกมาก็คือ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ผมเจแปนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดูเจครับ เอาละครับ วันนี้นะฮะก็จะมาทำอาหารตาม youtuber นะครับเขาทำไข่ออมเล็ตจากถุงเลนะครับ หรือว่าออมเล็ตเลนะฮะ คือผมอะไปเปิดเห็นใช่ไหมแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมอะยังไม่เคยเห็น ก็เลยอยากจะลองทำกินดูนะฮะ ไปเตรียมของมาแล้ว เดี๋ยวเอาของมาให้ดูนะครับผม เนี่ยอย่างแรกเลยครับก็คือเลของเรานะฮะ ผมเลือกเป็นรสแจ่วฮอนหม้อไฟนะครับ แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้มานะครับไส้กรอกและผมจะใส่ไอ้นี่เข้าไปนะฮะตามวิธีทำของเขาอ่ะเขาไม่ได้ใส่ตัวนี้อันสุดท้ายก็คือหมูยอครับแล้วผมก็จะใส่พวกนี้เข้าไปให้หมดนะฮะเขาทำออกมาน่ากินมากครับทุกคนเขาบอกไว้ว่ารสชาติค่อนข้างดีนะครับวันนี้ผมเลือกรสนี้มานะครับแล้วก็จะใส่ไอ้นี่เข้าไปด้วยนะครับก็คือข้าวไส้กรอกนะครับแล้วก็หมูยอนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าที่เราจะทำนะครับจะเหมือนของเขาที่ทำไว้ก่อนอยู่แล้วหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ทุกคนครับเราก็เจอปัญหาอีกเช่นเคยนะฮะ จากคลิปที่เราก็เจอปัญหาตอนแรกคิดว่าจะใช้เป็นกระทะอันนี้นะครับแต่ว่าบังเอิญบังเอิญนะครับหาสายไม่เจอนะฮะก็เลยเดี๋ยวจะใช้เป็นไมโครเวฟ นะฮะ ใช้ไมโครเวฟแทนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากการใส่ถุงนะครับไม่เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าไอ้ถุงเนี่ยมันเข้าไมโครเวฟได้หรือเปล่าก็เลยจะใช้เป็น อ่าอาจจะเป็นถ้วยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นกล่องก็ได้นะ เมื่อกี้บอกสายไม่เจอนะฮะ มันอยู่ในนี้ <laughs> มันจะสูงอะไร <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราจะใส่เข้าไปก่อนครับ ดูหน้าตาก่อนทุกคน แล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมคิดว่าการทำอาหารแบบนี้รอบนี้น่าจะไม่ผ่านนะครับผมกินรอครับ อันนี้เราจะเอาไปเข้าไมโครเวฟกัน ไปครับ ทุกคนครับ เราเวฟเสร็จแล้วฮะ ดูครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจริงๆครับ ทุกคนผมคิดว่าตอนนี้อาหารของเรานะครับน่าจะได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปเปิดดูแล้วก็เอามาชิมกันครับ มาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะ มาแล้วครับ ทำทำทำเออฮอน โอเคคิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดไฟก่อนนะฮะแล้วก็ เอาจานมา อ้าวแย่แล้วจานไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอาใส่กล่องนี้นะฮะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอาหารของเรานะฮะทุกคนก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าน่ากินขนาดไหนนะครับผมเราจะมาเทออกนะครับแล้วก็ดูว่าโอ้ย ต่อครับ โอ้ยร้อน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  และนี่คือหน้าตาอาหารของเราในวันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าไม่มีใครที่จะสามารถทำได้ขนาดนี้นะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันครับว่า รสชาติของเราจะเป็นยังไงนะฮะ อืม ได้อยู่ทุกคนได้อยู่เขาจะมีรสชาติของเลอะครับอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะลองส่วนที่มันเป็นขาวๆหน่อยพร้อมกับไส้กรอกของเรานะฮะ เฮ้ย ไม่ชอบส่วนนี้ทุกคนน่าเป็นเพราะว่ามันไม่มีไข่ด้วยแล้วก็มันไม่มีตัวเลอะครับตัวเลมันน่าจะน้อยไป รสชาติมันเลยไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวขอตัวทุกคนนะฮะเดี๋ยวไปกินให้อิ่มก่อนแล้วกันนะครับอย่างน้อยๆนะครับวันนี้ก็ ถือว่าทำตามเรียกว่าตามได้ไหมเราไปดัดแปลงอาหารของเรานะครับเราใส่ข้าวเข้าไปอีกแล้วก็ไข่ของเราก็ ฟองเดียวเองนะฮะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้กินเสร็จแล้วนะฮะทำเสร็จกินเสร็จปุ๊บนะฮะก็สรุปว่านะครับการที่ผมนะฮะไปนำอาหารจาก youtuber มาแล้วก็มาทำตามแต่ว่าไม่ได้ทำตามเฉยๆฮะ ดัดแปลงของเขาอีกครับผมปรากฏว่านะฮะหน้าตาที่ออกมาก็คือมันก็ไม่มีใครเขาทำ
มันก็ไม่มีใครเขาทำกินกันอะเนาะ
ยังไงนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับที่ช่องมาดูเจครับผมยังไงไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ